สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็กลับมาพบกับลิสาอีกแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเราก็จะคุยกันถึงเรื่องสินเชื่อเหมือนกันค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะมีสินเชื่อนะคะออกมาใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะคะ ฉะนั้นนะคะถ้ามีอะไรออกมาใหม่ๆช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งแปลกใจนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะที่จะมีเป็นสินเชื่อตัวใหม่ออกมาชื่อสินเชื่อศักดิ์สยามนั่นเองค่ะสินเชื่อศักดิ์สยามนะคะเป็นสินเชื่อที่ให้วงเงินนะคะสูงถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นสินเชื่อที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันแต่อย่างใดนะคะเป็นสินเชื่อที่แบบลดต้นลดดอกด้วยค่ะซึ่งหลายๆคนนะคะก็มักจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจ่ายหมดทีเดียวล่ะถ้าเราจ่ายหมดทีเดียวนะคะดอกเบี้ยตรงนี้นะคะทางศักดิ์สยามนะคะเขาก็จะลดให้เราหมดเลยนะคะไม่ต้องเสียค่าดอกเบี้ยตรงนี้เลยนะคะแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยลิสามองดูแล้วว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะก็เลยเอาตัวนี้ค่ะมาบอกเล่ากันแล้วก็มาคุยกันนะคะตอนนี้นะคะศักดิ์สยามนะคะเขาก็มีสินเชื่อนะคะออกมาอย่างมากมายนะคะแล้วก็สินเชื่อเนี่ยของเขาเนี่ยก็จะอยู่อัตราดอกเบี้ยนะคะไม่เกิน 1.25% ต่อเดือนด้วยนะคะทำให้นะคะคนที่ต้องการจะสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยก็สามารถมากู้ตรงนี้ได้นะคะยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวลิสาจะทำคลิปออกมาให้ดูนะคะเดี๋ยวตามมาดูข้อมูลกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาคุยรายละเอียดกันนะคะว่าบริษัท ศักดิ์สยามลิสซิ่งจำกัดมหาชนนะคะก็คือผู้ก่อตั้งสินเชื่อศักดิ์สยามนั่นเองค่ะถ้าท่านใดนะคะต้องการจะกู้เงินของศักดิ์สยามนะคะสามารถพิมพ์เข้าไปได้นะคะที่ Google นะคะแล้วพิมพ์ว่าสินเชื่อศักดิ์สยามก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาให้หมดเลยนะคะเพราะว่าสาขาของเขาเนี่ยมีค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ลิสาค้นข้อมูลออกมาให้นะคะสินเชื่อของเขานะคะมีสาขาที่ตั้งอยู่เนี่ยทั้งหมดนะคะให้บริการ519 สาขาทีเดียวนะคะครอบคลุมถึง38 จังหวัดเลยนะคะยังไงนะคะถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไป search หาได้นะคะแต่ที่นี้นะคะหลายๆคนก็จะถามว่าบริษัทสินเชื่อศักดิ์สยามเนี่ยค่ะให้บริการอะไรบ้างนะคะซึ่งนะคะลิสาจะบอกว่าอันแรกนะคะเขาให้สินเชื่อทะเบียนรถเป็นประกันค่ะอันแรกนะคะแล้วอันที่2เป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะคะหรือเป็นสินเชื่อที่ส่งเสริมอาชีพแล้วก็ตัวที่3เป็นสินเชื่อเกษตรนะคะส่งเป็นเดือนนะคะหรือส่งเป็นช่วงตามฤดูกาลได้นะคะแล้วก็อันที่4นะคะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับลูกค้าเก่าที่เครดิตดีหรือข้าราชการและผู้ที่มีรายได้ประจำหรือคนที่มีรายได้นี่นะคะก็สามารถนะคะที่จะเข้ามากู้ได้นะคะแล้วก็ตัวที่5นะคะที่เขาทำนะคะก็จะเป็นสินเชื่อลดแลกเงินนะคะเป็นสินเชื่อลักษณะแบบเช่าซื้ออย่างนี้นะคะซึ่งศักดิ์สยามเนี่ยนะคะทำสินเชื่อออกมาหลายตัวเราก็เลือกตามความเหมาะสมของเราได้นะคะทีนี้นะคะคนที่จะทำเนี่ยก็จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะก็จะมีเรื่องของบัตรประชาชนตัวจริงทะเบียนบ้านตัวจริงนะคะ แล้วก็เอกสารแสดงรายได้นะคะก็คือได้แก่หนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนย้อนหลังไป3เดือนนะคะ statement ย้อนหลัง6เดือนค่ะแล้วก็มีสมุดทะเบียนถ้าคุณต้องการกู้ในรูปแบบของเกษตรกรคุณก็ต้องมีตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็รูปภาพประกอบอาชีพอย่างนี้นะคะแล้วก็คนที่จะต้องกู้เนี่ยก็จะมีอายุนะคะ 20-70 ปีนะคะมีงานประจำมีรายได้นะคะหรือคุณ เป็น ทำงานรายได้แบบเป็นรายได้ประจำหรือเป็นรายได้ที่เป็นแบบคล้ายๆเหมือนกับว่ามีรายได้ยังไงก็ได้ให้คุณมีรายได้ขึ้นมาคุณก็สามารถกู้ได้อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้นะคะต่อมานะในรายละเอียดต่อมาก็คือในเรื่องของสินเชื่อนะคะของศักดิ์สยามเนี่ยเขาให้วงเงินสินเชื่ออยู่ที่ 5,000 ถึง 100,000 บาทเลยแล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนอยู่ที่ 6-48 เดือนประเภทของการผ่อนชำระเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการผ่อนชำระเป็นแบบละจ่ายรายเดือนทุกๆเดือนนะคะอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมเนี่ยสูงสุดก็คือไม่เกิน 25% ต่อปีนะคะในกรณีที่ต้องมีการค่าแบบติดตามค่าทวงถามเขาก็จะมีค่าบริการตรงนี้ด้วยนะคะแต่ถ้าคุณมีการปิดบัญชีก่อนกำหนดเนี่ยเขาก็จะลดดอกเบี้ยและก็ค่าธรรมเนียมให้ทั้งหมดเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะก็อย่างที่ลิสาบอกไปนะคะตอนนี้ก็มีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นนะคะซึ่งสำนักงานใหญ่เขาอยู่ที่อุตรดิตถ์แต่เขาก็มีสาขาครอบคลุมอยู่ที่38จังหวัดทั้งหมด519สาขานะคะในแต่ละจังหวัดของคุณนะคะก็ลองไปติดต่อดูนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะในการกู้เงินขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ